พี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้ที่ประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลได้พิจารณาประเด็นเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญกันอีกครั้งและมีมติดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง พรรคก้าวไกลเห็นว่าหนทางที่ดีที่สุดในการออกจากวิกฤตรัฐธรรมนูญในปัจจุบันคือการยกเลิกรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมาจากการรัฐประหารแล้วจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง ประตูบานแรกที่จะนำไปสู่เป้าหมายดังกล่าวได้ด้วยวิถีทางประชาธิปไตยคือการจัดทำประชามติขอความเห็นชอบจากพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญซึ่งขณะนี้ร่างพรบออกเสียงประชามติยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของรัฐสภาดังนั้นพรรคก้าวไกลขอคัดค้าน หากประธานรัฐสภาจะเตะถ่วงการพิจารณาร่างพรบออกเสียงประชามติที่ค้างอยู่แล้วนำวาระการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ รายมาตราขึ้นมาพิจารณาก่อนตามความต้องการของพรรคพลังประชารัฐ สองครับพรรคก้าวไกลเห็นว่าการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐ ในหลายมาตรานั้นมีความพยายามเบี่ยงเบนเป้าหมายของการแก้ไขรัฐธรรมนูญออกจากการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับคสช.และยุติกลไกการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร แล้วดำเนินการต่ออายุให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปอีกครั้งผ่านการแก้ไขการเลือกตั้งที่ตนเองคิดว่าจะได้เปรียบทั้งอำนาจรัฐแล้วก็อำนาจทุน ผ่านการเปิดช่องให้นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลสามารถเข้าไปเบียดบังงบประมาณและแทรกแซงข้าราชการได้ง่ายขึ้น สาม การพยายามเสนอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ หลากหลายมาตราตามเกมของพรรคพลังประชารัฐนั้นมีแต่จะทำให้เกิดความสับสนหรือแย่กว่านั้นคือไปช่วยตกแต่งให้รัฐธรรมนูญฉบับคสช.ดูดีขึ้น และช่วยกันต่ออายุให้ระบอบประยุทธ์ที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลจึงเห็นชอบให้เสนอการ ปิดสวิตช์สวยกเลิกอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีของสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการคัดเลือกโดยคสช.เอง สี่ ที่ประชุมสสพรรคก้าวไกลมีมติไม่ร่วม ไม่ร่วมลงชื่อเพิ่มเติมของพรรคเพื่อไทยที่เสนอแก้ไขมสองห้าหกเพื่อตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรเนื่องจากเราไม่เห็นด้วยกับการไปจำกัด อำนาจของสสร ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนห้ามแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองของรัฐธรรมนูญ ห้า สำหรับเรื่องระบบการเลือกตั้งนั้น พรรคก้าวไกลเห็นว่า หากจะมีการแก้ไขระบบเลือกตั้ง ต้องมีเป้าหมายในการสร้างระบบเลือกตั้งที่ดี ไม่ใช่มีเป้าหมายเพียงแค่การแสวงหาระบบเลือกตั้งที่พรรคการเมืองขนาดใหญ่ได้ประโยชน์มากที่สุด ระบบการเลือกตั้งที่ดีต้องทำให้เสียงทุกเสียงมีความหมาย สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนได้ดีที่สุด รวมถึงเป็นระบบที่ช่วยส่งเสริมความเข้มแข็งของสถาบันพรรคการเมือง แล้วก็สร้างประสิทธิภาพของระบบรัฐสภากับรัฐบาล ระบบการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ไม่ใช่ระบบที่ดี ขณะเดียวกันระบบการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ก็ยังมีข้อด้อยที่ต้องปรับปรุง ซึ่งพรรคก้าวไกลเห็นว่า ระบบการเลือกตั้งที่ดีควรเป็นระบบจัดสรรปันส่วนผสม ที่ใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ กล่าวคือเลือกสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งหนึ่งใบ แล้วก็เลือกพรรคการเมืองอีกหนึ่งใบ